สวัสดีค่ะ ครอบครัวแห่งแสงสว่าง Love Life Family เนาะ DaoJurai ก็จะมาส่งข้อความในช่องของ DaoJurai Travel to Universe เนาะก็เป็นเรื่องของ Marane นะเขาก็แบบมา สวัสดีมนุษย์กัน เขาก็บอกว่า เราก็คือเปลวไฟแฝดของซานัตกุมาราตามที่แบบเขาเอ่ยถึงไว้เนี่ยแล้วข้าพเจ้าก็ไม่ใช่เลดี้วีนัสข้าพเจ้าก็ชื่อ Marane แล้วเราก็เป็นแบบ being หรือสิ่งมีชีวิตใน galactic อะและก็แสงสว่างในอาณาจักรที่สูงกว่านั้น แล้วเราก็ไม่ได้ตั้งชื่อตามเพศหรือตำแหน่งอันสูงส่งเช่น Lady Venus Lady Nada หรือ Lady Rowena และก็ Lady Portia แล้วก็อื่นๆนะในมิติที่ 5 ขึ้นไปเนี่ยคำว่า Lady เนี่ยเขาไม่มีความสำคัญหรือมีความรับผิดชอบใดๆอ่ะที่แนบมากับมันดังนั้นสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างเขาก็จึงไม่ใช้คำนี้แล้วเราก็ไม่ได้มาจากดาวศุกร์บ้านเกิดของเราก็คือ Noxious 45 แล้วดาวเคราะห์ทั้งหมดในระบบสุริยะของคุณนะเช่นดาวพุธดาวศุกร์หรือดาวอังคารเนี่ยแล้วก็มีดาวพฤหัสดาวเสาร์แล้วก็ดาวยูเรนัสแล้วก็ดาวเนปจูนเนี่ยก็ไม่มีมนุษย์ต่างดาวอารยธรรมใดๆอาศัยอยู่ในมิติใดๆทั้งสิ้น แล้วเผ่าพันธุ์มนุษย์เขาก็เป็นเพียงเผ่าพันธุ์เดียวในขณะนี้ที่เขาดำรงอยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกมีเพียงกลุ่มมืดหรือว่ากลุ่ม galactic เชิงลบอ่ะหรือเขาเรียกว่า Negative Galactic Ones เนี่ย เท่านั้นน่ะที่เขาแบบพยายามจะสร้างฐานบนดาวเคราะห์ต่างๆก็เพื่อที่พวก เขาเนี่ยจะได้บุกแล้วก็ยึดครองดาวเคราะห์โลกของมนุษย์เนี่ยได้ เช่นเดียวกันนะก็คือพวกสัตว์เลื้อยคลานหรือเรียกว่า reptilian น่ะที่เขาอยู่บนดาวอังคารน่ะแต่ พวกมันก็อยู่ใต้ดินเท่านั้น เพราะว่ามันน่ะไม่สามารถอาศัยอยู่บนพื้นผิวได้แล้วโดยปกติแล้วอ่ะพวกมันก็จะถูกกำจัดหรือว่าถูกขับไล่ออกจากสถานที่นั้นโดยกองกำลังกาแล็กติกแห่งแสง ในอดีตน่ะคุณก็มีฐานอยู่บนดวงจันทร์ซึ่งที่นั่นน่ะมันก็มีทาสที่เป็นมนุษย์อยู่บ้างแต่ว่าไม่มีใครกลับมายังโลกเลย มนุษย์เขาก็ชอบพูดถึงโครงการอวกาศลับที่แบบเป็นมืดเมื่อกองกำลังแห่งแสงแห่งกาแล็กติกมาถึงแล้วก็ได้รับอนุญาตให้เข้าไปก็เกี่ยวข้องกับโลกกายามากขึ้นแล้วก็กองเรือแห่งกาแล็กติกมืดเนี่ยเขาก็ถูกบังคับมาให้ออกจากดาวเคราะห์โลกเนี้ย หลังสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อพวกนาซีเนี่ยเขาพ่ายแพ้หรือว่าถูกทำลายล้างอย่างสิ้นเชิงเนี่ยพวกมันก็นำเทคโนโลยีขั้นสูงทั้งหมดไปด้วย แล้วพวกมันก็แบ่งปันกับกองกำลังแห่งความมืดที่เป็นลบ Negative One เท่านั้น มีโครงการอวกาศลับเขาก็ได้หยุดโครงการที่มีอยู่บนโลกของคุณตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็เช่นเดียวกับที่คุณได้เคยฟังว่ามีมนุษย์พูดว่าพวกเขาเป็นทหารสุดยอด หรือถูกพาไปทำงานบนดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะของคุณ นั่นมันก็แบบไม่เป็นความจริงเช่นกัน หากไม่มีกองยานกลุ่มมืดน่ะหรือว่าพวก Dark เนี่ยมนุษย์ก็ไม่สามารถไปดวงจันทร์ได้ในตอนนี้ คุณก็ไม่สามารถสร้างมนุษย์บนโลกสามมิติให้เป็น super soldier ได้ เนื่องจากพวกเขามีการสั่นสะเทือนต่ำเกินไป แล้วก็มีรูปร่างเตี้ย แล้วก็อ่อนแอเกินไป เมื่อเทียบกับเหล่ากลุ่มมืด Dark One ที่มาจากอารยธรรมอื่น แล้วก็โดยปกติแล้วพวกมันก็สูงระหว่าง 12 ฟุตถึง 15 ฟุตขึ้นไป นอกจากนี้มนุษย์เหล่านี้เขาก็ไม่สามารถพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ เนื่องจากกลุ่มมืดหรือว่าสิ่งมีชีวิตเชิงลบเนี่ย เขาก็จะกำจัดพวก เขาทิ้งซะอย่างเช่นจอห์นเอฟเคนเนดีเนี่ยประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ก็ถูกลอบสังหารจากการพยายามที่จะเปิดโปงเรื่องกลุ่มมืด ผู้ควบคุม Dark Controller แล้วคุณคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะกับทั่วไปเนี่ยแหละ หากพวกเขาเปิดเผยความจริงนะพวกเขาก็จะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ในขณะที่อีลอน มัสก์กำลังใช้ดาวเทียม Starlink เนี่ย 7578 ของเขาเพื่อสอดส่องประชากรมนุษย์ และเขาก็ต้องการเพิ่มจำนวนดาวเทียม Starlink เป็น 42,000 ดวง ในความจริงแล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้ดาวเทียมจำนวนมากขนาดนั้นน่ะสำหรับผู้ใช้อินเทอร์เน็ต Starlink สำหรับคนเพียง 5 ล้านคน อีลอน มัสก์เนี่ยเขาก็กำลังใช้ดาวเทียมเหล่านี้เพื่อรับใช้กลุ่มมืด Darknet แล้วก็ตัวของเขาเองเท่านั้น อีลอน มัสก์นี่ก็จะมีประมาณ 5 ร่างนะก็มันก็จะมีทั้ง แสงแล้วก็ dark ด้วย แต่เหตุผลเดียวที่มนุษย์เหล่านี้เขาได้รับอนุญาตเนี่ยเขาก็ให้พูดถึงเรื่องราวของพวกเขาได้ เพราะว่าเรื่องเหล่านั้นน่ะมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วมันก็เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา เพราะว่าไม่มีความลับอันล้ำลึกใดๆที่ถูกเปิดเผยเกี่ยวกับกลุ่มมืดหรือว่าผู้ที่มีพลังลบ แล้วเหตุผลที่อีลอน มัสก์เนี่ยเขาถูกกล่าวอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่าเขาแล้วก็คนอื่นๆน่ะไม่ได้รับใช้มนุษยชาติ พวกเขาก็เป็นลูกน้องของกลุ่มมืดแล้วก็สนใจแต่ตัวเอง ยิ่งคุณปฏิเสธที่จะยอมรับความจริงนานเท่าไหร่เขาก็ยิ่งนำเสนอข้อเท็จจริงเกี่ยวกับผู้รับใช้ของดาวเคราะห์ของความชั่วร้ายมากขึ้นเท่านั้น มีการปฏิเสธของคุณน่ะก็จะไม่ทำให้คุณน่ะไปไหน แต่ก็จะส่งคุณน่ะไปสู่มิติที่ต่ำกว่าเท่านั้นน่ะ มนุษย์เขาก็ยังคงต่อสู้แล้วก็ปฏิเสธที่จะยอมรับความจริงเกี่ยวกับทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ Ascension แล้วพระเจ้าก็ได้เปลี่ยนแผนเดิมของการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์น่ะ Ascension เนี่ยก็เนื่องจากว่ามนุษย์เขาก็ไม่ได้ดำเนินการตามนั้นน่ะ และกลุ่มมืดหรือว่ากลุ่มควบคุมโลกที่เป็นพลังงานลบอ่ะเขาก็หยุดแผนการเนี่ยของพวกเขาด้วย ตำนานทั้งหมดที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยก็ขึ้นสูงเนี่ยก็จนถึงขนาดเนี้ย เทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ยก็คือเป็นเพียงตำนานแล้วก็ไม่มีอะไรมากกว่านั้น เมื่อกองกำลังกาแล็กติกแห่งความมืดน่ะเขาออกจากดาวเคราะห์โลกของคุณใช่ป่ะหลังสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะพวกเขาก็ได้นำทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะไปด้วยแล้วเขาไม่ทิ้งอะไรไว้ข้างหลัง ถึงเวลาแล้วที่คุณนะจะต้องตระหนักว่าคุณก็ต้องพึ่งพาตัวเองในการพัฒนาแล้วก็สร้างสรรค์เทคโนโลยีใหม่ๆไม่มีใครจากอารยธรรมกาแล็กติกที่เขาจะมอบหรือว่าแบ่งปันเทคโนโลยีขั้นสูงให้กับคุณจนกว่าคุณจะมีระดับการสั่นสะเทือนสูงแล้วก็มีความรับผิดชอบเพียงพอที่จะสามารถจัดการกับมันได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ทำร้ายกัน ตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบก็คือประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมที่เขามีการใช้อาวุธนิวเคลียร์กับประชากรมนุษย์น่ะ ก็แสดงให้เห็นว่ามนุษย์ก็สามารถไร้ความรับผิดชอบได้เพียงใดในปัจจุบันเนี่ยแล้วมนุษย์ก็ใช้เทคโนโลยีสิ่งที่เรียบง่ายแล้วก็ไร้เดียงสามากเช่นโดรนและตอนนี้พวกเขาก็ใช้โดรนเป็นอาวุธ เพื่อที่จะระเบิดกันเองให้แหลกสลายแล้วก็ทำสงครามระหว่างกันน่ะอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีและก็ทางด้านจิตวิญญาณของคุณน่ะในฐานะอารยธรรมเนี่ยที่พัฒนาช้าลง แล้วความจริงที่ว่าคุณก็ไม่ต้องรู้ความจริงที่แท้จริงก็หมายความว่าคุณก็ยังอยู่ในมิติที่3หรือมิติที่ต่ำกว่า มันก็แสดงให้พวกเราอ่ะที่เป็น being หรือว่ามีสิ่งมีชีวิตแห่งแสงเนี่ยก็เห็นว่ามนุษย์ก็ต้องจำเป็นที่จะต้องทำงานทางจิตวิญญาณที่จริงจังกว่านี้ ในมิติที่สูงขึ้น คือมีเพียงความจริงเท่านั้นที่แบบถูกพูดออกมาในเชิงบวกแล้วก็เชิงลบ ไม่มี being หรือว่าสิ่งมีชีวิตแห่งกาแล็กติกหรือว่าแสงสว่างใดที่เขาวิ่งหนีจากมันหรือว่าโกรธเคืองต่อความจริงอันไม่พึงประสงค์ แทนที่พวกเขาจะเรียนรู้อ่ะ แล้วก็มีการประมวลผลแล้วก็พัฒนาจากมันอ่ะเพื่อแบบไม่ให้ทำผิดซ้ำอีก แล้วสิ่งนี้ก็ยังรวมไปถึงพวกกลุ่มมืดพวก Dark One เนี่ย จากอารยธรรมกาแล็กซี่ด้วยเพราะว่าการโกหกแล้วก็ข้อมูลเท็จเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ในสังคม ของพวกเขา มันก็จะนำไปสู่การทำลายกองยานอวกาศและก็การสูญเสียดาวเคราะห์ด้วยเหมือน5ล้านปีที่ผ่านมา ก็เนื่องจากพวกเขามักจะเกี่ยวข้องกับสงครามกาแล็กซี่แล้วก็พยายามที่จะควบคุมโลกใหม่ๆมากขึ้นเนี่ยอยู่เสมอคุณก็มีหลุมขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นในแหล่งน้ำที่ระบายน้ำลงไปใต้ดิน ในรัสเซียเนี่ยแล้วหลุมเนี่ยเขาก็เกิดจากแร่ ธาตุต่างๆเนี่ยผสมกันเป็นเวลานานในที่เดียวกันแล้วใต้ดินเนี่ยก็ทำให้เกิดแรงเสียดทานระหว่างกันก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมี แล้วก็จบลงด้วยการระเบิดแล้วก็ทำให้พื้นดินด้านล่างยุบลงมันก็เป็นวิธีการที่เขาสร้างหลุมยุบเนี่ยบางส่วนเนี่ยในโลกของคุณ แล้วคุณก็ยังมีแร่ธาตุมากมายอยู่ใต้พื้นผิวของดาวเคราะห์โลกของคุณเนี่ยซึ่งคุณยังไม่ได้ค้นพบ แล้วก็สามารถนำไปใช้ทำสิ่งต่างๆมากมายเลยเพื่อพัฒนาอารยธรรมมนุษย์น่ะด้วยเทคโนโลยี แล้วเราก็จะขอแนะนำให้คุณทุกคนน่ะคืออย่าขัดขืนข้อความของเราก็คือข้อความที่แบบเอามาบอกกล่าวกันเนี่ยให้คุณรับฟังเพราะว่าเราก็พยายามช่วยให้มนุษย์อ่ะมองเห็นแสงสว่างอ่ะที่ปลายอุโมงค์อันมืดมิดมายาวนานและ ฉันก็จะขอส่งความรักและก็พรอันสูงสุดไปยังทุกคนด้วยนะให้ทำตามหัวใจของคุณไม่ใช่ทำตามความคิดของคุณ มาดูข้อความต่อไปก็เป็นของ Mira นะ ก็ เขาก็บอกว่าเราชื่อ Mira เขาก็มาจากสภาสูงแห่งดาวลูกไก่หรือว่าเรียกว่าเพอาเดียนเนี่ย แล้วฉันก็กำลังพูดอยู่กับพี่น้องของฉันบนโลกใบนี้คือทุกข้อความก็จะนำความจริงใหม่ๆเกี่ยวกับโลกความเป็นจริงของคุณมาให้ทุกคน ภารกิจโดยตรงของเรานะก็คือเราก็จะมาช่วยเหลืออารยธรรมที่เขากำลังพัฒนาแล้วก็พบปะกับพวกเขา เมื่อพวกเขาพร้อมก็จะโต้ตอบแบบตัวต่อตัวแล้วก็การติดต่อครั้งแรกจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อนะเมื่อมนุษย์เขาเข้าถึงระดับการสั่นสะเทือนที่สูงหรือว่า High Vibration น่ะที่จำเป็นนะอย่างสม่ำเสมอแล้วก็รักษาระดับนั้นไว้ได้ ดาวเคราะห์โลกของคุณเขาก็ได้เลื่อนระดับขึ้นสู่มิติที่5เนี่ยเมื่อกว่า3ปีที่แล้วและดาวเคราะห์โลกดวงนี้ก็กำลังถือเปลือก3มิติแล้วก็รอให้มนุษยชาติเนี่ยตามทัน หากการสั่นสะเทือนรวมกันเนี่ยไม่ถึงระดับที่พระเจ้ากำหนดไว้ใช่ไหมพวกคุณทุกคนก็จะต้องถูกย้ายออกจากกาแล็กซี่ ก็จะถูกย้ายออกจากกาแล็กซี่ทางช้างเผือกไปยังดาวเคราะห์ที่ตรงกับความถี่ของคุณน่ะตั้งแต่ดาวเคราะห์แบบ5มิติถึงดาวเคราะห์1มิติที่ใดก็ได้ในจักรวาล ความขัดแย้งทางการทหารของคุณนะก็ยังคงปะทุขึ้นทั่วโลกและมันก็ยังคงลดทอนการสั่นสะเทือนของคุณลงด้วย แล้วเราก็ได้เห็นเผ่าพันธุ์ในกาแล็กซี่บางเผ่าพันธุ์ที่เขาไม่สามารถไปถึงมิติที่5หรือสูงกว่าได้ เหตุผลหลักๆนะมักจะเป็นสงครามที่แบบไม่เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามในการทำหน้าที่ทางด้านจิตวิญญาณที่จำเป็น จนถึงตอนนี้ฉันก็ยังไม่เห็นว่าใครในจักรวาลนะที่เขาใช้ระบบเงินมีเพียงมนุษย์เท่านั้นในตอนนี้แล้วระบบนี้ก็ทำให้จิตใจของคุณนะมัวหมองเพราะเราถูกครอบงำมาตั้งแต่สมัยเลปทิเลียนแล้ว ที่เขาจะใช้เงินนะให้เราตกเป็นทาสแล้วก็มีเพียงการเชื่อมโยงนะอย่างแน่นแฟ้นกับจิตวิญญาณแล้วก็จิตสำนึกจักรวาล consciousness สากลเนี่ย ของคุณเท่านั้นที่จะทำให้คุณนะเป็นอิสระได้แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะคาดหวังที่จะย้ายไปยังโลกใหม่มิติที่5ได้เลยแล้วก็ยังคงมีระบบการชำระเงินรูปแบบต่างๆสำหรับการบริการหรือซื้อสินค้าที่ให้มา พวกคุณบางคนก็ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่พร้อมที่จะย้ายไปยังมิติที่สูงขึ้นในขณะนี้ก็จะไม่มีการลงจอดจากต่างดาวจำนวนมากหรือความช่วยเหลือจากผู้ช่วยเหลือมิชชันนารีในกาแล็กซี่เนี่ยสำหรับมนุษยชาติ จนกว่าคุณจะพร้อมที่จะกลายเป็นแสงสว่างแห่งกาแล็กติกหลายมิติ พระเจ้าดีวายเนี่ยก็ยังคงดำเนินแผนการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ Ascension ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกต่อไปหรือ Milky Way เนี่ย รางวัลของการออกจากมิติแห่งนี้ก็จะมาถึงผู้ที่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อเป็นแสงสว่างแล้วก็ไม่ถูกความมืดหลอกเหมือนศาสดาแล้วก็ผู้ช่วยให้รอดที่หลอกลวงเนี่ยจิตวิญญาณแต่ละดวงก็จะเลือกเส้นทางแห่ง ความก้าวหน้าของตนเสมอว่าต้องการไปที่ใดแล้วก็ต้องการเรียนรู้อะไร ในมิติที่สูงขึ้นนั้นก็ไม่มีงานประจำที่ต้องทำงานทุกวันตั้งแต่ 9.00 น. ถึง 17.00 น. เนี่ย ความรับผิดชอบในการทำหน้าที่ของคุณก็มีความสำคัญมากกว่า เลยเราก็ไม่ได้ใช้เวลาไปกับการสะสมสิ่งของทางวัตถุเราใช้ชีวิตอย่างก้าวหน้าทางด้านจิตวิญญาณและก็เทคโนโลยีด้านความเรียบง่ายโดยไม่ยึดติดกับสิ่งของหรือวัตถุนิยมที่มีค่าการสั่นสะเทือนต่ำงานก็ไม่เคยหยุดนิ่งในอาณาจักรที่สูงขึ้นฉันมีส่วนร่วมอย่างลึกซึ้งนะในงานเผยแพร่คำสอนของฉันน่ะซึ่งมันเป็นการหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของฉันพวกเราซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างมุ่งมั่นที่จะใช้ชีวิตอย่างสันติกับอารยธรรมทุกแห่งในจักรวาลอันกว้างใหญ่แห่งนี้เสมอ เมื่อไม่นานนี้พระจันทร์เต็มดวงสีชมพูหรือเรียกว่าสีสตรอเบอรี่ก็ได้ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าในส่วนต่างๆของโลกทั่วโลกเลยสิ่งนี้เขาเกิดขึ้นนะอีกครั้งจากการสั่นสะเทือนสูงของโลก เมื่อมีการสั่นสะเทือนความถี่บวกไปถึงระดับแสงที่สูงพอแล้วพวกมันก็มักจะสร้างเหตุการณ์ที่มีสีสันและก็แปลกประหลาดในโลกความเป็นจริงของคุณ ในมิติที่สูงขึ้นนะเราก็มีทุกสีที่คุณนึกออกของดวงจันทร์ในจักรวาลทั้งหมด เรามีหลายสีที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนซึ่งเป็นสีสว่างแล้วก็มีสีสันมากกว่ามนุษย์บนโลกจนถึงขณะนี้ก็ได้สัมผัสกับสีที่หลากหลายเพียงเล็กน้อยเพียงเท่านั้นแล้วก็ไม่มีสีที่แท้จริง ความปรารถนาของเรานะสำหรับอารยธรรมมนุษย์เนี่ยก็คือว่าการวิวัฒนาการไปสู่มิติที่สูงขึ้นน่ะก็ให้โปรดรับความรักแล้วก็การสนับสนุนสูงสุดของเราเราก็ต้องขอบคุณด้วยทูตแห่งพลังแสงแห่งกาแล็กติก The Galactic Light Force นะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาตื่นรู้กับดาวจุไร Travel to Universe เนอะแล้วดาวจุไรก็มีอีกช่องนึงเป็นเกี่ยวกับการทำสมาธินะเกี่ยวกับการใช้ภาษาแสงการเชื่อมกับ Higher Self นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ